ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่ดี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 มากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอต้อนรับเข้าสู่รายการต้นน้ำแสนซน ก็จากที่ครั้งที่แล้วเราไปที่สวนจตุจักรเนาะ ไปซื้อกางเกงมวยสีเหลืองสวยมากมาใส่ เราก็เลยมาหาที่เรียนมวย แต่ว่าหาไม่ค่อยเจอไม่ค่อยมี แล้วก็มาเจอที่นี่แหละที่ชื่อว่า The MBK มวยไทย เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่ที่นี่หรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะ เพราะว่าป้ายมันก็เขียนอยู่ว่ามวยไทยเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าใช่ The MBK หรือเปล่า นี่ We are open yeah เอ้ย MBK มวยไทยนี่ The MBK มวยไทย สวัสดีค่ะ อ้าว แล้วครูมวยวัยรุ่นหายไปไหนหมดล่ะคะ ทำไมเหลือแค่ วัยแก่วัยเก่าขนาดนี้
หนูจะมาเรียนหรือไงเรียนมวยหรือไง
ค่ะ แล้วจะจับมวยไหวเหรอคะเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจัดให้
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวลองดูต้นน้ำขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
อ้าวเดี๋ยวลองดูหนูลองดู
ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะครับ ตอนนี้ต้นน้ำเปลี่ยนชุดแล้ว นี่ค่ะ ชุดที่กางเกงที่ซื้อตอนนั้นนะ แล้วก่อนที่เราจะต่อยมวยต้องทำอะไรบ้างล่ะคะ
แล้วหนูเคยออกกำลังกายอะไรมั่ง
ก็มีวิ่ง มีว่ายน้ำ แล้วก็ตีแบดบ้างนิดหน่อยค่ะ
แล้วมวยเคยเรียนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ค่ะ
ครั้งแรกเราต้องวอร์มร่างกาย ยืดเส้นยืดสาย
ได้ค่ะ
เพื่อใช้ร่างกายเราเตรียมพร้อม การซ้อม มาเริ่มแรกเรามาเล่นเลย มีการเริ่มแรกเราจะเดินจะเตะจะต่อยจะทำไงเราต้อง
ค่ะ
มีวิธีต้องทำให้ได้
โอเคค่ะ
เรามาทำตามครู เริ่มแรกเราถนัดข้างไหน
ด้านขวาค่ะ เขียนด้านขวา
ด้านขวาซ้ายออก ลองต้องตั้งการเหมือนครูนะนี่คือครูถนัดขวาเหมือนกันนะดูขาครูยืน
ค่ะ
นี่นะ นี่ครูท่าแรกที่จะเตะเป็นต้องโยกให้เป็นก่อนเดินหัดเดินให้ได้ก่อนนะ
ค่ะ
อ้าวโยกตามครู หาแรงเวียง โยกไปนะแล้วเตะนะเตะขวาดู1 2 3ไปนี่คือเตะ นี่คือเราจะมีแรงเหวี่ยงนะนี่แล้วเตะนี่เราจะ
ไป
ส่งในยกส้นยกเท้าไปด้วย
ยกตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เพราะมันจะมีแรงเหวี่ยงให้เรา เตะ นี่คือการเตะ ยกไว้อากาศที่ได้มือไว้ ขวา นี่เตะได้แล้วหนูที่ต่อย1 2ดูหมัดแย็บ เฮ้ยเปี้ยงเปี้ยง ตรงไหนเฮ้ยเปี้ยงเปี้ยง เฮ้ยนี้เปี้ยงนี้ แย็บ เปี้ยงแย็บก่อน ต่อไปเป็นหมัด อัปคัด ย่อไปอัปคัดนี้นี่ คัดมาเปี้ยง คัดเปี้ยงมาขวาเปี้ยงขวาเปี้ยงสองหมัดดิเปี้ยงเปี้ยงทีนี้หมัดฮุก ฮุก นี่หมัดครึ่งกลมกลับมา
เมื่อกี้ที่ครูสันสอนไปก็เป็นเบสิกการต่อยมวยต่างๆ มีอะไรบ้างโอ้โหมีหลายอย่างเลย แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว งั้นเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณครูสันมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาสอนพวกเราสอนทำเบสิกมวยไทยตั้งการ์ด เฮ้ย